สวัสดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขสุขคนมื้อนี้บ่เอื้อก็ออกมาเบิ่งนาเจ้าของที่ดำพี่น้องที่เฮาดำก็บ่จิ๋วอ่าไว้กินเนาะพี่น้องเพราะว่านาหนึ่งสองสามไร่แล้วก็มีตะกร้าน้ำนั่นอ่าเจ๊รอเพิ่นบ่ดำก็เลยบ่เอื้อกับบ่จิ๋วก็เลยพากันมาดำเนาะพี่น้องกำลังเขียวงามดีโอ้ก็หลายไร่เติบเนาะอยู่ข้างบนน้ำอยู่ข้างล่างน้ำกะลงมาเบิ่งพี่น้องลงมาเบิ่งแล้วก็เห็นอันหมากหนวดแมว ก็เลยว่าสิเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งหลายแฮงพู้นี่หลายคนก็อาจสิบ่เคยเห็นเนาะหรือว่าบ่เคยกิน นี่บ้านผมเอิ้นหมากหนวดแมว เห็นบ่เบิ่งสิเก็บนี่เบิ่งแหน่ต้นมันน่ะเพียงคอนี่หลายต้นเด้เขาก็สิเก็บไปเบิดนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเพื่อหลายคนกินไปหลายๆโอ้ยเห็ดปวกก็บ่ได้บ่เนาะท่านนี่เออเออนะทางไทยเขาเอิ้นต้นอิหยังก็แต่ว่าทางลาวนี่เอิ้นต้นอันหมากหนวดแมวเนี่ยหลายคักป๊าดนี่ถอนเอาถอนเอาอ๋อตัวนี้แฮ่งอันใหญ่อย่าหักเด้อเอ้ยบ่หักหรอกอื้อหลายดีไทยจะเอิ้นอิหยัง
ต้นบุก
จำบ่ได้
ดอกบุก
ดอกบุกเหรอ
เออ บุกลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางพุ่นกันทางพุ่นก็มีเด้อก็บ่หลายเด้ออันนี้กระเดือต้นกระเดือหมดป้าหมดโดะได้หลายอยู่เด้อนี่เก็บไปกินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเยอะมากมายมหาศาลนี่ต้นเพี้ยเบิ่งอยู่แคมนาก็ได้อึดพี่น้องต้นอันนี้นะ ไป สิได้ขึ้นกันแล้วพี่น้อง เอาต้นอ่าหมากหนวดแมวนี่ ไปกินกับแกงหน่อไม้ที่บ้านเจ๊นาวมื้อแลงฟังเบิ่งว่าสิได้แกงบ่ อันนี้พี่น้อง นี่สวยงาม เก็บในป่าเขาเนี่ยแหละ งามมากเลย เก็บผักกระเยงไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ กินยามมื้อแลงพะท่าโอเค โอ้ มันอยู่ในป่าหญ้านี่ ฮึบ เนี่ย หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละนะพี่น้อง เห็นปะ นี่ในป่าเขา ออกก่อน ถอนออก เพราะมันจะแย่งผุย แย่งพุ่นไปตามป่าข้าว เนี่ย ผักกระแยง พอได้เก็บอยู่นะพี่น้อง <coughs> เนี่ย ที่ก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะ แต่ก็พอได้เก็บอยู่นะ เนี่ย อุ้ยนี่ ใหญ่เริ่มเลย เนี่ย ไป อันนี้ผักผักฮีน เดี๋ยวสิเก็บผักฮีนให้เบิ่งพี่น้อง อึ๊บ ผักตบผักฮีนเนาะ กินแกงหน่อไม้แซ่บคือกัน อันนี้ผักฮีนเลยพี่น้อง อันนี้ แต่อันนี้จะให้ดูผักตบ ตบนา อึ๊บ มันจะต่างกันนะ อันนี้ใบจะมนๆ อันนี้ใบจะแหลมๆ แต่ต้นนะคือกัน แต่ว่าเนี่ยมันจะแตกต่างกันที่ว่า ผักฮีนเนี่ยจะใบแหลม แต่ผักตบนี่จะใบมน เนี่ย เห็นปะ อันนี้ก็กินได้นะ แต่เราไม่ชอบ เราเลยไม่เอานะ เราไม่ชอบกิน อึ๊บ เก็บผักกระแยงก่อนนะคะทุกคน มามาพี่น้องเขามาเช้ากันหน่อไม้อยู่หลัง เสียงไม่ใหญ่เรียนเออนอจุบุจิบิเนี่ยบ้าเขาสิเอาแต่นอกขาวๆนะฮะ พี่พี่ไม่ต้องพี่ โอ้โห ไหนเสีย อืม เนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยบ่เอื้อเอาไป มีแต่นอนนั่นนี่แหละ เวลาไปต้มนั้นหวาน แซ่บ โอ้โห มาดูสิขยับมาใกล้ๆตากล้อง ขยับมาเลย เนี่ย เฮ้ยนั่นแหละ นั่นแหละตากล้องขยับมา นี่เห็นไหมเวลาสับจะจุ๊บจุ๊บ นี่เล็งเลยเล็งเลย เห็นไหม อ่ะเคลียร์พื้นที่ให้ก่อน ทำไมลาย คุณนะ นี่ นี่ อือหือ อือหืออือหือ โอ้ นี่ดอกไม้เหรอเนี่ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หน่อเดียวอิ่มเบิดบ้าน <laughs> หน่อใหญ่ค่ะกะลียาย เอา ดูสิตะกล้อง เนี่ยเขาจะได้หน่อขาวๆนั่นนี่แหละ
งามงาม
เกิดบ่ใส่ เบิ่งไปหาเบิ่งอีหน่ออื่นกัน หาหน่อขาวๆนะฮะ
โอ้ไปทางนั้น มันเป็ดไปทางนั้น
เออ มาใส่กระตาสิ เออ เนี่ยซูมสิตะกล้อง ซูมใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเอาเห็นชัดแล้ว
นี่ สองหน่อซ้อนกันเลยเดี๋ยวนี้ เราก็จะเอาทั้งสองเลย
กุยดินลึกๆกุยดินลึกๆหน่อยเออนั่นแหละสับบนนั่นเลย
อันนี้มีบ่เอาบ่นี่
เออ เออนั่นดีว่ะ
เขียวไหม
เอาเขียวก็คืออ่อนนั่นแน่
ไม่ไม่ เราไม่อยากอันเขียว
ไม่
แข็ง
คือมันอ่อนจนเขียวอะเอื้อนึกออกไหม
ไม่มีทาง ถ้าอ่อนก็จะอ่อนขาว เหมือนหน่อนั้นน่ะ แซ่บเลย ยายบอกกินเหรอ มันแซ่บดิยาย
แกะบ่
เออ
มันมีแข็งเลย
อุ้ย
อุ้ยขาดจะชับ
<laughs>
มันอ่อนตลอด
อ่อนเด้อโอ้ย ไม่ได้ดิ
มันนั่นแหละพอดีแล้วเอาหน่อนั้นหน่อหนึ่งเอื้อนั่น
เอาไหน
นู่นน่ะ
อยากได้หน่อขาวแหม
ก็ขาวเหมือนกัน
ขาวเหมือนกันเหรอ
เออ
ถมมันก่อนนะ
ถมไปซะก่อน
เนี่ยถมมันก่อน มันจะขาว
กูกูก็บ่มา
ฮะ
กูจมมามึงก็บ่มา
นี่เจ้าของหน่อไม้ไม่เรียนเอวัดดีเอฟซีหน่อย
อืม สวัสดีค่ะ
เออนี่เจ้าของหน่อไม้
อันนี้ไม่เอาแล้วนี่
อืม
ให้เอาหน่อไม้ไปกินไม่เรียนที่
ขึ้นสูงแล้ว
ไปงานบ่อยๆคนนี้แหละ
อันนี้นะ
เอา
ว่าว่านะ
นั่นแหละเอาเลยเอื้อ
เออ
แน่
อยากได้แต่หน่อขาว
โอ้มันเซ่อ
โอ้ยนี่นี่หน่อขาวนี่นี่ ยายที่
ยากค่ะอุ้ยเหยียบน้ำคอยไป
อืม
ถ้าลงเลยนะยาก ยังจะช่องเลยไหม ที่บ้านมันลงอยู่
นี่
เราปิดกล้องซะก่อนเด้อ
เปิดเลย
เดี๋ยวค่อยเปิดทีหลัง
เปิดเลยสัตว์ดิ
เดี๋ยวเอา อ้าวบ่เมาเจ้าบ่เอาไปเอาไหม ฮะ
มันง่ายพาลง
ย่านอยู่ เอา
น้ำลูก
เอองั้นก็ไม่ต้องไป
ตายแล้ว
มาเอาออกมาเลย กล้องจับอยู่โอ้โหพี่น้องไอ้นุ่น
โอ้
โอ้โห
อืม
นี่พี่น้อง
ออกมาเยอะแยะ
โอ้ โอ้
ยังประทันพ้น
นั่นแหละท่านพูดนั่นแหละเสีย
อืม เอาลงไปแบบนี้
เอานอนดีก่อน
ไปไป
นะ
แต่ว่าจะไปเอาบักบัว
ย่านอยู่
ย่านแนะนำเลิก
ย่าน เออย่านก็ไม่ต้องไป ก็ก็ว่ากับเจ้าเฉย
เอาได้เยอะอย่างเงี้ย
ได้ ได้เอาโลด
ได้
ได้ เป็นอย่างบ่ได้
มันเชาะก็ได้ มัน วิธีซับเลยได้ อึ๊บ อึ๊บ เออรอยังอยากอยู่นะ
อยาก
หน่อไม้อย่างนี้แหละ เออมึงได้มึงจิไปซับ
มันว่า เนี่ยเอาเนี่ยไปอีกหน่อยนึงเนี่ยไม่ไม่อยากเรียนให้เราเจ้าบอก
ไม่เอาเอานอนต่ำๆนี่
เนี่ย
โอ้ยเออ
โอ้ย
งัดหน่อยดิ
บ่ค่ะอุ้ยเสียมก็
งัดแล้วเสียมยายสิหักอึ๊บ
บ่ได้มันเชียมหญ้าเชียมบ่ นี่จะไปขุดมันดอก
เสียมคุณมันบ่เนี่ย ก็ดีนะ
เพราะฉันมันบ่ยาวปานนี้ดอก
เออ โอ้ย ได้แล้ว
เอาได้แล้วนี่โอ้โหโยนมาเลย ตึ๊บ นี่พี่น้อง
อ่ะ คาน้ำ โอ้ยเต็มกระตาเลย
เต็มกระตาแล้วไป
เบิ้ลแล้วบอก
อีกหน่อยนึงก็ทางนู้นนะ
นี่นะ
ฝั่งนู้น
โอ้มันพ่นแล้วยาย
มันแข็งเลยดิค่ะ
ก็ได้
บอก ไม่กินแล้ว
นั่นน่ะหน่อกลางนะครับว่าเออได้อีกหน่อนึงอ่ะ
หน่อไหน
นั่นน่ะดูที่ข้างกลางอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหม
หน่อนั้นนะ
นั่นน่ะหน่อ เออได้เลยเอาเลย
มันบริอยู่ในดินเลยนะ
ไม่อยู่มันอยู่อยู่ อะไรเอาเลยสับสับดินลงหน่อยขุดดินตรงนิดนึง เออนะนั่นแหละ เออนั่นนะ
เอาสมุดเกลี้ยงไปเลย
ไม่เป็นไรไม่จะเรียนให้แล้ว
สักหน่อเลย
นั่นแหละขุดดินลงไปอีก เออ สับต่ำๆนะ ไม่ค่อยสับ
มา เลย สุดแล้วสับเลย นั่นแหละ ฮะแข็งเลยเห็นไหม
สับใกล้ๆกว่าไหมเนาะ นี่บ่ตรงนี้บ่
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ เช็ด
โอ้ยเออโอ้
โอ้ย เออ สับโบเป็นอะไรได้นี่
โห ก็เอาแล้วสัญญาณมันอ่อนที่สุด
ไป หน่อใหญ่ใหญ่ ปะ ฮัดโถซ้ำแขนนี่พี่น้อง ใหญ่กว่าแขนนี่กะ จุดสิหน่อไม้ลาย ซ้ำสิคักสิไปต้มกินพี่น้อง โอ้เดี๋ยวออกไปเบิ่งทางกระตาติ่งกระตาเลยขาวพี่น้อง เชียว เราจะได้หน่อขาวไปต้มนะฮะ เห็นไหม
อุ๊ย
สวยดีๆ ให้เห็นหน่อไม้หน่อย นั่นแหละขาวโป๊ะเลยนี่แหละหวานเจี๊ยบ ซับ แกะไปเออ บาทเดียวขาดเลย อืม อันนี้หวานเจี๊ยบนะฮะ เออ
นี่หวานเลยเหรอ
ใช่อันนี้หวานมาก เนี่ยเห็นไหมมันหน่อขาว
เออ
ไปต้มนี่แซ่บเลย
เหรองั้นก็
นี่ดูดีตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละสวดดู เห็นแวบๆไม่ใช่เหรอ
บ่มี เป็นในนั่นเฉย
เหรอ
ตัวนี้
บ่มีเนาะ ปะ
บ่มีแล้ว
หมดแล้วมั้ง
ไป
นี่พี่น้องผลงานที่เขาได้ หนึ่งโล โอ้ยหนึ่งหนึ่งตะปูด สอง สาม นะฮะ สี่โอ้ยอย่างเงี้ยหวาน เนี่ยหวานหวานเลย แล้วก็ห้าอันนี้ ไม่มีรสชาติขมเลยแน่นอน หก ป๊าดหน่อไม้เนี่ยก็สิมาใหญ่ครับ เพีย ตัวเต็ง ตัวเต็งอยู่นี่ พี่ พี่ มาเบื้องนี่ หน่อแบบ คือสามารถที่แบบต้มแบบหวานๆเลยอ่ะพี่น้อง คือหน่อไม้ตัวนี้มันจะเป็น หน่อไม้ใหญ่ นี่ แซ่บเลยหน่อไม้ลายแบบนี้ อ้าว โอเคพี่น้องเดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปสู่เจนเอาต้มกินแรงก่อนมาแรง เต็มกระต้าคุณด้วยนี่เด้อมาเบิ่งเนี่ย โอ้หน่อเดียวคอยนะ หน่อเดียวคอยนะจะเต็มกระต้า <laughs> เดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปโชว์เขาก่อน เพราะว่าหน่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยใครๆก็ชอบ